بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله النبي العربي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมครับ ในรายการอิสลามกับการเมืองโลกของเรา ในครั้งที่แล้วเราได้คุยกันถึงเมื่อ ประธานาธิบดีอันวาร์ซาดัตของอียิปต์นั้น แม้จะได้พัฒนาประเทศ จนสามารถที่จะทำสงคราม ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อกับอิสราเอลและสามารถยึดคืนดินแดนที่อิสราเอลยึด ไป เป็นการนำเกียรติยศกลับคืนมาสู่ชาติอาหรับ และทำให้กองทัพอียิปต์เป็นกองทัพที่มีความเข้มแข็งสามารถที่จะรับมือกับกองทัพอิสราเอลได้ และไม่เพียงแต่สามารถรับมือกับกองทัพอิสราเอลได้เท่านั้น แต่ยังได้พิสูจน์ได้เห็นว่ากองทัพ อียิปต์ยังสามารถเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของอิสราเอลได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นทางการอิสราเอลก็จึงได้ วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาให้เจรจา และในการเจรจานั้นทางสหรัฐอเมริกาก็ได้นำให้ประธานาธิบดีอันวาร์ซาดัตเข้าสู่การเซ็นสนธิสัญญาแคมป์เดวิด เพื่อเป็นการสร้างสันติภาพกับอิสราเอล ในการเซ็นสัญญาแคมป์เดวิดนั้นก็ทำให้กองทัพอันทรง แสนยานุภาพของอียิปต์ ไม่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของอิสราเอลอีกต่อไป แต่ตรงนี้เองเป็นหนึ่งในที่มาที่ทำให้บรรดาผู้ที่เห็นว่าอันวาร์ซาดัตได้ทรยศต่อ โลกอิสลามได้ทรยศต่ออุมมะห์ต่อประชาชาติอิสลามได้ทรยศต่อ พี่น้องชาวปาเลสไตน์ ก็เป็นที่มาในการสังหารประธานาธิบดีอันวาร์ซาดัตระหว่างที่อันวาร์ซาดัตได้เปลี่ยนจากการทำสงครามกับอิสราเอลไปสู่การพัฒนาชาตินั้นสิ่งหนึ่งก็คืออันวาร์ซาดัตพยายาม พัฒนาในด้านเศรษฐกิจของอียิปต์ ให้มีความ รุ่งเรืองให้มีความมั่งคั่งและเพื่อจะเป็นการ เปลี่ยนประเด็นความสนใจของชาวอียิปต์ว่า บัดนี้ชาวอียิปต์มีกินมีใช้มากกว่าเมื่อก่อนในช่วงเวลาที่ชาวอียิปต์ ทุ่มเทความสนใจไปในปัญหาของชาวปาเลสไตน์ หลังจากสงครามในปีคริสต์ศักราช 1967 นะครับชาวปาเลสไตน์เนี่ยหมายความว่าเราได้คุยกันมาแล้วว่า หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยชาวอาหรับชาติต่างๆรัฐบาลอาหรับชาติต่างๆก็พากันถอนตัว จากการเป็นผู้นำในการทำสงครามกับอิสราเอลเรียกว่าต่างพากันระอาไปหมดต่างเนื่องจากความพ่ายแพ้ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เองบทบาทของการต่อสู้เพื่อดินแดนอันกุดส์นะครับก็ได้ โอนจาก มือของบรรดารัฐบาลชาติอาหรับที่อยู่รายล้อมประเทศ อิสราเอลไปสู่มือของคนที่มีอามานะห์โดยตรงนั่นก็คือชาวปาเลสไตน์ นับจากสงครามปีค.ศ. 1967 เป็นต้นมา ชาวปาเลสไตน์กลายเป็นตัวเอกนะในการจัดการปัญหาของตนเองโดยชาวปาเลสไตน์เริ่มประสานกับบรรดาประเทศต่างๆในบรรดาชาติอาหรับที่แน่นอนว่าได้ระอาได้พากันถอนตัว จากการที่จะทำสงครามกับอิสราเอลโดยตรงไปนะครับ ชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะยิ่ง โดยขบวนการในนามของขบวนการ PLO ขบวนการปลดปล่อยดินแดนปาเลสไตน์ได้ทำการโจมตีอิสราเอลแต่ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นได้ว่าการโจมตีระหว่างมาตรฐานของกองทัพแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นกองทัพแห่งชาติอย่างกองทัพอียิปต์ กองทัพซีเรียกองทัพจอร์แดนกองทัพเลบานอน ย่อมที่จะมี แสนยานุภาพมีศักดิ์และมีสิทธิ์หรือมีศักดิ์และสี มากกว่ากองกำลังของ PLO ซึ่งเป็นกองกำลังกู้ชาตินะครับ ดังนั้นลักษณะของ PLO จึงเป็นการลอบโจมตีอิสราเอล แตกต่างจากการที่ ทำสงครามกับอิสราเอลในอดีตที่ผ่านมาก็คือมีการเคลื่อนพลทั้งทหารราบทหารบกนะกองกำลังยานเกราะกองกำลังรถถัง มีการยิงปืนใหญ่จากแนวหลังเข้าเป็นการเปิดทางในทางข้างหน้าอะไรเป็นต้นกลายเป็นการที่กองกำลัง PLO บุกเข้าไปในดินแดนหรือว่าลักลอบเข้าไปในดินแดนอิสราเอลแล้วก็โจมตีอิสราเอลโจมตีตั้งแต่ นิคมสร้างตนเองบรรดาคิบบุตซ์ต่างๆของพวกยิวที่เข้าไปในดินแดนปาเลสไตน์ ทีนี้ ชาวปาเลสไตน์จะโจมตีอิสราเอลอย่างไร ก็จะเราได้เห็นแล้วว่าอิสราเอลนั้นตั้งอยู่ท่ามกลางการรายล้อมของชาติอาหรับไม่ว่าจะเป็นอียิปต์นะฮะจอร์แดนแล้วก็ซีเรียอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นกองกำลัง PLO จึงต้องผ่านดินแดนของชาติอาหรับเหล่านี้ในการเข้าไปโจมตีอิสราเอล แล้วก็ชาติอาหรับเหล่านั้นก็ต้องอนุญาตไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจบางทีก็ไม่ได้อนุญาต นะ เพราะว่ารัฐบาลเหล่านั้นก็เกรงว่าจะเป็นการชักนำสงครามเข้าสู่ประเทศหลังจากที่ตัวเองได้เข็ดเขี้ยว ในการทำสงครามกับอิสราเอลมาแล้วเพราะฉะนั้น การที่ปล่อยให้กองกำลัง PLO หรือว่ากองกำลังปาเลสไตน์ผ่านดินแดนตัวเองเข้าไปโจมตีอิสราเอลนั้นอาจจะเป็นการ สร้างความ โกรธกริ้วกับอิสราเอลต่ออิสราเอลแล้วก็อิสราเอลก็อาจจะโจมตีประเทศของตนเองก็ได้แต่ประเทศอาหรับเหล่านั้นไม่สามารถต่อต้านได้ไม่สามารถห้ามปราม กองกำลัง PLO ได้ อย่างเช่นประเทศอย่างจอร์แดนและก็เลบานอน ที่ห้ามปรามไม่ได้นั้นก็เนื่องจาก สภาวะของความอ่อนแอภายในประเทศของตัวเองนะครับในการที่จะรับมือกับปัญหาผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ปัญหาที่กลุ่มภายในประเทศตัวเองกลุ่มทางการเมือง ของกลุ่มการเมืองพรรคต่างๆซึ่งบางพรรคก็ได้ชูประเด็นในการที่จะสนับสนุนชาวปาเลสไตน์สนับสนุนกรณีของชาวปาเลสไตน์สนับสนุนในการกอบกู้ชาติปาเลสไตน์หรือทวงดินแดนอันกุดส์ ก็ทำให้รัฐบาล ในแต่ละชาติเหล่านี้ซึ่งถ้าหากว่าสถานภาพของรัฐบาลเป็นรัฐบาลผสมรัฐบาลที่ไม่ใช่รัฐบาลที่มีเสียงข้างมากก็ยิ่งอยู่ในสภาวะที่ยากต่อการที่จะจัดการกับ การเคลื่อนไหวของกองกำลังชาวปาเลสไตน์ โดยเฉพาะยิ่งในจอร์แดนนั้น รัฐบาลของจอร์แดนนั้นได้ประสบความสำเร็จในช่วงเวลานั้นนะครับในการที่จะรับมือกับ ปัญหาของชาวปาเลสไตน์ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนตนเองและก็ขับเคลื่อน ทุกๆกระบวนการในการโจมตีรัฐอิสราเอลจากดินแดนของจอร์แดน เพราะว่าในที่สุดทหารของจอร์แดนเองนี้ก็ไม่พอใจอย่างยิ่งที่ กองทัพแห่งชาติรัฐบาลและก็ฝ่ายความมั่นคงต่างๆของจอร์แดนเนี่ย อ่อนข้อต่อบรรดาชาวปาเลสไตน์อ่อนข้อต่อขบวนการ PLO ปล่อยให้ PLO มีพื้นที่ในการฝึกอาวุธมีพื้นที่ในการที่จะเคลื่อนไหว ระดม สรรพกำลังในการเข้าไปโจมตีอิสราเอลแล้วก็ใช้พื้นที่ของจอร์แดนในการส่งกองกำลังเป็นระยะระยะเข้าไปโจมตีดินแดนโจมตีนิคมสร้างตนเองของชาวยิวในดินแดนอิสราเอลเพราะฉะนั้นกองทหารของจอร์แดนก็มีความไม่พอใจก็ได้กดดันนะกษัตริย์ฮุเซนของจอร์แดนในเวลานั้น ให้จัดการกับปัญหาของชาวปาเลสไตน์ จนในที่สุด ภายใต้การกดดันอย่างหนักของกองทัพของบรรดานายพลมากมาย ต่อกษัตริย์ฮุเซนทำให้กษัตริย์ฮุเซนนั้นตัดสินใจ นำกองกำลังเข้ากวาดล้าง ที่ตั้งของ ขบวนการปาเลสไตน์นะครับองค์ก็ให้นำรถถังบุกเข้าไปในค่ายผู้ลี้ภัยอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ ไม่ได้ทำลายเด็กและผู้หญิงแบบนั้นแต่เข้าไปทำลาย ในส่วนที่เป็น ค่ายฝึกอาวุธ แล้วก็คลังอาวุธต่างๆของพวกปาเลสไตน์เพื่อไม่ให้ปาเลสไตน์เนี่ย ใช้ดินแดนของจอร์แดนราชอาณาจักรจอร์แดนในการเคลื่อนไหวโจมตีอิสราเอลเพราะการโจมตีอิสราเอลนั้นก็ท่านผู้ชมคิดว่าคือมองโดยผิวเผินก็คือเป็นการโจมตีที่สมควรทำต่อรัฐที่ผิดกฎหมายรัฐที่ผิดจริยธรรมและก็รัฐที่ไม่มีสิทธิ์นะในการที่จะครอบครองดินแดนปาเลสไตน์ก็จริงอยู่แต่อิสราเอลมีแสนยานุภาพอิสราเอลมีกองกำลังซึ่งอาจที่จะนำ ให้อิสราเอลนั้นกลับมาโจมตี จอร์แดนและก็เป็นการนำความเดือดร้อนมาสู่จอร์แดนในภาวะที่จอร์แดนยังไม่พร้อมนะครับ ด้วยเหตุนี้เองกษัตริย์ ฮุเซนแห่งจอร์แดนและกองกำลังที่ภักดีต่อพระองค์จึงได้โจมตีชาวปาเลสไตน์หรือโจมตีค่ายฝึกทหารกองกำลังของปาเลสไตน์ในปีคริสต์ศักราช 1970 และในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นสงครามกลางเมืองย่อยๆเลยทีเดียวใน ราชอาณาจักรจอร์แดน หลังจากนั้นเป็นต้นมากิจกรรมทางทหารของปาเลสไตน์จึงไม่สามารถตั้งมั่นอยู่ได้ในราชอาณาจักร ฮาชิมีจอร์แดนนะครับจึงย้ายฐาน ของการเคลื่อนไหวในการโจมตีอิสราเอลเนี่ยไปยังดินแดนเลบานอน ซึ่งเลบานอนนั้นเป็นประเทศที่อยู่ติดกันและเป็นประเทศที่มีความอ่อนแอทางการทหาร เพราะว่ารัฐบาลแห่งชาติของเลบานอนนั้น มีความอ่อนแอ แล้วก็ดินแดนเลบานอนนั้นตั้งอยู่ในทางทิศเหนือของประเทศอิสราเอล โดยในดินแดนเลบานอนเนี่ยก็มีชาวลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ที่ไปลี้ภัยตั้ง ค่ายผู้ลี้ภัยตั้งถิ่นฐานอยู่แล้วราว 300,000 คนในเวลานั้นในช่วงปี 1970 นะครับ แล้วก็เลบานอนมีลักษณะที่ว่ากล่าวว่าเป็นประเทศที่อ่อนแอเพราะ ตั้งขึ้นมาจากพื้นฐานของการเป็นรัฐบาลผสม จากเสียงของหลายพรรคการเมืองซึ่งแน่นอนหลายๆพรรคการเมืองเหล่านี้ก็ไม่ได้มีนโยบายที่ ตรงกันไปทั้งหมดเพียงแต่ว่าอาจจะมีนโยบายบางอย่างที่สามารถที่จับมือกันได้ในการฟอร์มรัฐบาลนะครับอีกประการหนึ่งก็คือทางเลบานอนนี้ก็มีความจริงใจนะต่อชาวปาเลสไตน์ที่รัฐบาลเลบานอนมีความจริงใจต่อ ปัญหาของชาวปาเลสไตน์ ต่ออนาคตของปาเลสไตน์และก็ ต่อการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์ก็เพราะว่าการที่รัฐบาลเลบานอนนั้นเป็นรัฐบาลผสม อันมีพรรคการเมืองหลายพรรคที่ชูนโยบายในการสนับสนุนปาเลสไตน์ตัวเองได้เสียงได้ฐาน ที่มั่นมาจากฐานที่มั่นได้เก้าอี้ในสภาอันเนื่องจากตัวเองได้ ปราศัย ตอนนั้นก็คงไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าขอให้ได้เก้าอี้ในสภามานะครับขอให้ได้ตัวจำนวนที่นั่งในสภามาก็ปราศัยปลุกระดมโดยชูประเด็นของปาเลสไตน์นั้นเมื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลผสมแล้วตัวเองก็ต้องทำให้ประชาชนเห็นว่าตัวเองให้การสนับสนุนปาเลสไตน์และนี่เป็นมูลเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ รัฐบาลผสมแห่งเลบานอนในเวลานั้น ยอมให้ กระบวนการปาเลสไตน์และยอมให้ชาวปาเลสไตน์นั้นขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะโจมตีรัฐอิสราเอล สภาพการเหล่านี้ของเลบานอนเนี่ยแต่เลบานอนเองก็เรียนให้ทราบไปว่าเป็น รัฐบาลที่อ่อนแอนะครับเป็นหนึ่งในบรรดาชาติอาหรับที่อ่อนแอ อันเนื่องจาก การเป็นตัวรัฐบาลผสมนะครับที่ไม่มีเสียงข้างมาก สภาพการเหล่านี้เองของเลบานอนนี้ก็เอื้ออำนวยต่อการที่ชาวปาเลสไตน์จะก่อตั้งกองทหาร หรือก่อตั้งหรือขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมต่างๆในการที่จะกู้เอกราชของตนเองกู้ชาติของตนเอง ก็เห็นแล้วว่า จากตรงนี้เองที่จากดินแดนเลบานอนนี่เองที่กองกำลังของปาเลสไตน์ได้ ใช้เป็นฐานในการปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลครั้งแล้วครั้งเล่าแต่โจมตีนี่ไม่ใช่โจมตีทางอากาศ ไม่ใช่โจมตีโดยการเคลื่อน รถถังเข้าไปไม่ใช่ก็หมายความว่ามีหน่วยคอมมานโดหน่วยจรยุทธ์ต่างๆลักลอบเข้ามาดินแดนอิสราเอลนะครับดินแดนยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ที่อิสราเอลยึดครองอยู่แล้วก็โจมตีนะครับ ดังนั้นในการโจมตีมากมายหลายครั้งก็ทำให้อิสราเอลต้องตอบโต้นะครับงั้นการตอบโต้ของอิสราเอลเนี่ยต่อการที่ชาวปาเลสไตน์ได้ลักลอบเข้าไปโจมตีนิคมสร้างตนเองของชาวยิวหรือโจมตีตลาดร้านค้าของชาวยิวเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วแม้ว่าการที่ปาเลสไตน์จะลักลอบเข้าดินแดนอิสราเอลไปโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ได้ส่งผลต่อการล่มสลายของอิสราเอลเพราะอิสราเอลนั้น แข็งแกร่งและก็มีแสนยานุภาพทางกองทัพนะครับขณะเดียวกันการเข้าไปโจมตีก็เป็นการโจมตีในระดับย่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนไม่ส่งผลต่อการล่มสลายของอิสราเอลอยู่แล้วแต่อิสราเอลก็ต้อง จัดการอิสราเอลจะไม่ยอมเด็ดขาดให้มีใครเนี่ยเคลื่อนไหวในการที่จะ ลบหลู่ เขี้ยวเล็บของอิสราเอลนะครับเพราะฉะนั้น อิสราเอลจึงทำการโจมตีตอบโต้นะ แต่การโจมตีของอิสราเอลนั้นในสเกลในระดับที่ใหญ่กว่าที่เวลาที่ <coughs> ชาวปาเลสไตน์ลักลอบผ่านดินแดนเข้าไปโจมตีหลายต่อหลายเท่านะ เช่นการปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลที่แม่น้ำลิตานีนะครับในเดือนมีนาคมปีคริสต์ศักราช 1978 เป็นต้นนะ อิสราเอลได้รับประโยชน์จากความช่วยเหลือของกลุ่ม คริสเตียนในเลบานอนหมายความว่าในประเทศเลบานอนเนี่ย ท่านผู้ชมก็คงจะนึกออกว่า นอกจากเป็นประเทศที่ไม่มีความมั่นคงทางการเมืองและก็ทางการทหารแล้ว ถ้าด้านสังคมเลบานอนเองก็ไม่มีความมั่นคงนะครับเนื่องจากเลบานอนประกอบขึ้นจากผู้คนมากมายหลากหลายวัฒนธรรมนะแม้จะเป็นชาวอาหรับก็ตามแต่ว่าชาวอาหรับเป็นทั้งอาหรับที่เป็นมุสลิม แล้วก็อาหรับที่เป็นคริสเตียนอาหรับที่เป็นมุสลิมก็ยังแบ่งออกไป ในหลากหลายมัซฮับทางฟิกฮ์ ไม่ว่าจะเป็นในอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ ในอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ก็ยังมีกลุ่มตะซาวุฟหลายๆกลุ่ม นอกจากกลุ่มตะซาวุฟหลายๆกลุ่มแล้วก็ยังมีกลุ่มซะลัฟกลุ่มซะลาฟีนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่โน้มเอียงไปทางการเมืองแบบอิควานกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในกลุ่มทางฟิกยะฟรีทั้ง12อิหม่ามหรือกลุ่ม8อิหม่ามแล้วเช่นอิสมาอีลีหรือกลุ่มที่หลุดพ้นออกมาจากศาสนาอิสลามแล้วเช่นกลุ่มดรูสเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นจึงจะทำให้เลบานอนเนี่ยมีความอ่อนแอเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าคน เหล่านี้ก็ไม่รวมกันอยู่แล้วนะครับตะซาวุฟคนละตอรีกะก็ไม่กินเส้นกันเนี่ยก็คือก็รวมกันได้บ้างแต่ถ้าจะ พูดถึงความมั่นคงต่อไปก็ยากขณะเดียวกันสลัฟกลุ่มสลัฟกับกลุ่มตะซาวุฟต่างๆก็ไม่รวมตัวกันนะแล้วก็กลุ่มดูรูส แล้วก็กลุ่มระหว่างอะห์ลุสซุนนะห์หรือซุนนีกับบรรดายะฟรีและก็อิสมาอิลีก็ไม่รวมตัวกันก็เป็นผลนะทำให้กลุ่มคริสเตียนเนี่ยมองกลุ่มคริสเตียนในเลบานอนแม้ว่าจะมี 2-3 นิกายก็ตามแต่พวกเขาก็ถือเป็นบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกของกลุ่มมาซีฮีกลุ่มนัสรอนีในเลบานอนและกลุ่มนี้ ก็เริ่มมองเห็นว่า อิสราเอล น่าจะเป็นมิตรในสภาวะที่แนวโน้มของโลกอิสลามกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางของการสถาปนาคีลาฟัตหรือการช่วงชิงดินแดนอันกุดส์คืนมา วันนี้เราก็ได้คุยกันมาและได้เห็นพัฒนาการอีกระดับหนึ่งแล้วของปัญหาปาเลสไตน์อินชาอัลลอฮ์เราจะได้ คุยกันอีกในประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนของปัญหาอิสลามกับการเมืองโลกอินชาอัลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์